แสงเชิงคลื่น ข้อที่ 1 เมื่อฉายแสงความยาวคลื่น 500 นาโนเมตร ลงบนสลิดคู่ซึ่งมีระยะห่างระหว่างสลิดเป็น 1 ไมโครเมตร อยากทราบว่าจุดที่เกิดการแทรกซ้อนแบบเสริมจุดที่ 1 จะเบนทางแนวแสงเป็นมุมเท่าใด จากสมการนะครับ d sin เซตาเท่ากับ n แลมดาจะแทนค่าได้เป็น 1 คูณ 10 กำลังลบ6 sin เซตาเท่ากับ 1 วงเล็บ 500 คูณ 10 กำลังลบ 9 จะได้เป็น sin เซตาเท่ากับ 1 วงเล็บ 500 คูณ 10 กำลังลบ 9 หารด้วย 1 คูณ 10 กำลังลบ 6 sin เซตาจะเท่ากับ 0.5 เซตาเท่ากับ 30 องศา ต่อมาจะเป็นในข้อที่ 2 นะครับ แสงมีความยาวคลื่น 6.4 คูณ 10 เมตร ตกกระทบตั้งฉากในแนวสลิดคู่ ถ้าสลิดทั้งสองอยู่ห่างกัน 2.0 คูณ 10 เมตร จากภาพแทรกสอดอยู่ที่ฉากสลิดคู่เป็นระยะ L ให้ x คือระยะแถบสว่างแรกอยู่ห่างจากแถบสว่างกลางดังรูป ถ้า L มีค่า 5 เมตร x จะมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้โจทย์ให้หา x นะครับ แลมดา x เท่ากับ L เท่ากับ n แลมดา x เท่ากับ n แลมดา L ส่วนด้วย d จะแทนค่าได้เป็น 1 คูณ 6.4 คูณ 5 กำลัง ส่วนด้วย 2 คูณกับ 10 กำลังลบ 5 จะได้เท่ากับ 16 คูณ 10 กำลังลบ 4 มีหน่วยเป็น m 16 กำลังลบ 4 ดึง 5 ดึงลบ 5 ลงมา จะเป็น 16 คูณ 10 กำลังลบ 1 คูณกับ 10 กำลังลบ 5 m x จะเท่ากับ 1.6 mm ต่อมาข้อ 3 นะครับ เส้นทึบด้านล่างแถบสว่างของภาพแทรกสอดที่เกิดขึ้นแสงมีความยาวคลื่น 5.0 คูณ 10 เมตร เมื่อตกกระทบสลิดคู่ในแนวตั้ง ถ้าสลิดทั้งสองอยู่ห่างกัน 1.5 คูณ 10 เมตร และฉากรับภาพอยู่ห่างจากสลิด 8.0 เมตร จงหาระยะ x นะครับ ข้อนี้ให้ภาพมาแล้วก็ให้หา x นะครับ จะใช้เป็น dx ส่วน L เท่ากับ n แลมดา x จะเท่ากับ n แลมดา L ส่วน b เท่ากับ 1 คูณ 5.0 คูณ 10 กำลังลบ 4 วงเล็บคูณ 8 ครับ ส่วนด้วย 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 จะได้เท่ากับ 40 คูณ 10 กำลังลบ 4 ส่วนด้วย 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 <coughs> ตัดออกมาเป็น 2.6.67 คูณ 10 กำลังลบ 1 m เป็นคำตอบครับ ต่อมาข้อ 4 นะครับ แสงมีความยาวคลื่น 450 นาโนเมตร ตกกระทบสลิดเดียวที่มีความกว้างช่อง 250 ไมโคร ในแนวตั้งฉาก การเลี้ยวเบนจะปรากฏฉากอยู่ออกไป 2.05 เมตร จงหากอขนาดของมุมแถบมืดอันดับที่ 1 เบนจากเส้นแนวกลาง ข้อนี้นะครับ จะเป็น d sin เซตาเท่ากับ n แลมดา sin เซตาเท่ากับ n แลมดาส่วน d sin เซตาเท่ากับ 1 คูณ 250 คูณ 10 กำลัง 4 จะได้เป็น 5 คูณ 250 คูณ 10 กำลัง 6 sin เซตาเท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5 คูณกับ 10 กำลัง 6 sin เซตาเท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 ตัดไซน์ย้ายไซน์ลงมา เซตาเท่ากับ 1 ส่วนไซน์วงเล็บ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 เซตาเท่ากับไซน์กำลังลบ 1 เท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 เป็นคำตอบครับ ต่อมาข้อ 5 นะครับ <coughs> ฉายแสงที่มีความยาวคลื่น 700 นาโนเมตร ตกกระทบตั้งฉากกับแผ่นสลิดเดียวกันมีความกว้าง 0.05 เซนติเมตร ซึ่งอยู่ห่างจากฉาก 3.5 เมตร จงหากอขนาดของมุมแถบมืดอันดับที่ 4 เบนจากเส้นแนวกลาง ข้อนี้เหมือนกับข้อที่ 4 นะครับ <coughs> จะใช้เป็น d sin เรดา sin เซตาเท่ากับ n แลมดาส่วนด้วย d นะครับ sin เซตาจะเท่ากับ 4 คูณกับ 700 คูณ 10 กำลังลบ 9 ส่วนด้วย 0.05 คูณ 10 กำลังลบ 2 จะได้เป็นไซน์เซตาเท่ากับ 56,000 คูณกับ 10 กำลังลบ 7 เท่ากับ 56,000 คูณ 10 กำลังลบ 7 ย้ายเรดาร์มาจะเป็นเรดาร์เท่ากับ 1 ส่วนไซน์วงเล็บ 56,000 คูณกับ 10 กำลังลบ 7 วงเล็บปิดยกกำลัง 4 จะได้เป็นเซตาเท่ากับไซน์กำลังลบ 1 วงเล็บ 5.6 คูณ 10 กำลังลบ 3 เป็นคำตอบ ต่อมาข้อ 6 นะครับ เกตติ้ง 10,000 เส้นต่อเซนติเมตร ถ้าฉายแสงความยาวคลื่นแลมดาตกตั้งฉากกับเกตติ้ง แถบสว่างที่เกิดขึ้นแถบแรกบนจออยู่ห่างระหว่างมุม 30 องศา ค่าแลมดาจะมีค่าเท่าไหร่ จากสมการนะครับ d เท่ากับไซน์เซตาเท่ากับ n แลมดาจะได้ 1n ไซน์ 30 องศาเท่ากับ 1 แลมดา ย้ายแลมดามาแลมดาเท่ากับ 1 ส่วน 10 กำลัง 6 คูณกับ 1 ส่วน 2 จะได้เป็นแลมด้าเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ7 m คูณกันได้แลมด้าเท่ากับ 500 nm ครับ